รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปดูอยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปดูเพียงแค่ศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของคุณดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
สะพานข้ามแม่น้ำแควเนี่ยเป็นจุดที่เราจะมาตามตำนานทองโกโบริ
ผมก็ไปตามจนเจอลายแทงเนี่ยเขาเปิดให้ดู
เป็นลายแทงหนัง
ลายใช่
คุณเชื่อว่าทองเนี่ยมีผีเฝ้าเอาไว้
ตั้งแต่ประตูหน้าเนี่ยด่านหน้าเนี่ยก็เจอกระดูกแล้วเขาฆ่าฆ่าคนเฝ้าของ
เป็นวัดที่ระเบิดลูกใหญ่ๆลงมาไม่ระเบิด
ของความสำเร็จนะครับเขาก็เขาก็จะมาลอดตรงนี้กัน
ขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปดูครับทุกวันเสาร์
เวลาห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับวันนี้เราจะไปมูกันที่กาญจนบุรีครับคุณแม่
ตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีแล้วขอต้อนรับคุณมาตูมครับ
สวัสดีครับคุณมาตูมครับ
แหมมาตูมนี่หลังๆมารายการเราบ่อย
โอ้ตอนนี้ตั้งแต่มามูปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยนี่ใช่ไหม
เข้าวงการมูเต็มตัวพี่
จริงเหรอ
จริง
ตอนนี้เราอยู่สะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นจุดที่เราจะมาตามตำนาน
ครับ
ทองโกโบริ ตรงจุดตรงนี้มีเรื่องเล่ามากมายจริงๆบางคนบอกว่าเอาดาวเทียมเนี่ยยิงลงมาแล้วนะเจอทองแล้วนะแต่ถึงเวลาก็ยังขุดไม่ได้
ครับ
วันนี้แขกรับเชิญของเรา อยู่กับการขุดทองมาสามสิบปี จนถึงวันนี้เขายังขุดทองอยู่เลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหยังตามหาอยู่
ถูกแต่มากาญจนบุรีจะไปมูกันที่ไหนวันนี้ฉันนัดกับเพื่อนฉันไว้
ครับ
นะฮะเพื่อนของฉันเนี่ยรับรองว่าเขาจะพาเราไปมูเป็นคนที่อยู่ตรงแม่น้ำแควเติบโตมากับวัดวัดหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าวัดเนี้ยใครดวงไม่ดีใครเรียกว่าอยากจะชนะให้ไปที่วัดนี้
ดีเลยอยากไป
โอเคไหม
ดี
ตั้งไปไปเจอก่อนเลยฮะ
กาญจนบุรีเป็นที่รู้จักดังก้องไปทั่วโลกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สงครามมหาเอเชียบุรพาหรือที่รู้จักกันในชื่อสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพญี่ปุ่น ที่ได้เกณฑ์เชลยศึกกว่า สองแสน ชีวิต สิบสี่ ชนชาติมาใช้เป็นแรงงานทาสในการสร้างเส้นทางรถไฟ ถึงขั้นมีการเปรียบเปรยกันว่าหนึ่งหมอนรถไฟต่อหนึ่งชีวิต
เอาละฮะและนี่เพื่อนมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก๊อฟอัครนันท์
และแน่นอนวันนี้แขกรับเชิญของเราอีกสองคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
สวัสดีครับ
ครับ Don't Say No The Series ครับ
Don't Say No The Series ที่ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของ
ใช่ครับ
LINE ที วีนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
เคยมากาญจนบุรีไหมฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
ที่จะมาร่วมมูกับเรา
ครับ
ปกติน้องเคยมามูในสตูดิโอแล้ว
ครับ
ครับ
ถามจริงๆกาญจนบุรีถ้าสมมติเขาบอกมาเนี่ยจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งคุณก๊อฟ
ครับ
ที่วัดวัดนี้เขาบอกว่าคุณผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
เป็นวัดอะไรฮะ
ก็ ก็คือชื่อวัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้นะครับวัดที่ผมเกิดโตอยู่ตรงนั้นเลยบ้านผมอยู่ตรงนั้นฮะ
เดี๋ยวเราเดินไปคุยไปไหมฮะโอเค
ถ้ามามาครับ
วันนี้เราจะแยกภารกิจกันอย่างนี้ครับภารกิจหนึ่งฉันจะพาเธอไปมู พาเธอไปมูที่ไหนเพราะว่าดวงหล่อนตกเดี๋ยวฉันจะเป็นคนพาเธอไปมู
ครับ
มูแล้วดีมูแล้วเด็ด
ครับ
คุณจะไปกับฉันด้วยไหม
ไปสิครับคุณมดดำ
แต่อย่างแรกคุณต้องไปกับคุณก๊อฟก่อนเพราะฉะนั้นเราไปกันที่วัดใต้ไปมูกันว่าที่วัดใต้มีอะไรดีมีอะไรเด็ดฮะ
ครับ
วัดชัยชุมพลชนะสงครามเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดกาญจนบุรีตั้งอยู่บนริมแม่น้ำแควทางทิศใต้คนในพื้นที่จึงเรียกกันว่าวัดใต้ เป็นวัดพระอารามหลวงที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ก่อนออกรบทุกครั้งมีการประชุมพลกันที่นี่จึงเป็นที่มาของชื่อวัดชัยชุมพลชนะสงคราม เชื่อกันว่าเมื่อได้มากราบไหว้แล้วนั้นจะทำให้ชนะทุกสิ่งมีชัยทุกเรื่องการงานธุรกิจการเงินความรัก ทำให้ที่นี่มีคนมาขอพรกันไม่ขาดสาย
คุณก๊อฟรู้เรื่องราวเกี่ยวกับวัดนี้ยังไงบ้างครับผม
ก็ผมเกิดที่นี่แล้วโตที่นี่เลยครับ
อ่า
บ้านผมอยู่ข้างวัด
อืม
เราก็เลยรู้ว่า วัดนี้มันเป็นวัดที่แบบว่าก่อสร้างก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายด้วย แล้วก็เป็นวัดในประวัติศาสตร์หลายๆอย่างรบทุกรบต้องผ่านเมืองกาญดังนั้น
ครับ ฮะ
วัดนี้ก็เลยเป็นวัดที่ผมเกิดผมโตแล้วผมก็ใช้ชีวิตที่นี่แล้วก็ก็เลยอยากเนี่ยครับเอามา
ครับ คือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าด้านหลังเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือโบสถ์
ใช่
มีเรื่องราวที่คุณก๊อฟเล่าให้ฟังนะฮะว่าเคยมี
ระเบิด
ระเบิด
ระเบิดยังไงฮะ
เมืองกาญเนี่ยจะเป็นสมัยสงครามโลกครับครั้งที่สองเขาทิ้งระเบิดลงมา
ตรงจุดนี้
อืม
ตรงนี้ครับบริเวณทั้งหมดเลย
เออ
แต่โบสถ์เนี้ยเป็นโบสถ์ โบสถ์เก่ามากที่ไม่โดนระเบิดเพราะหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ย
ครับ
ท่าน ใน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 สิ่งที่เขาเล่ากันมานะครับว่าออกมาโบกธงเลยว่า
ฮะ
ไม่ให้ไม่ให้ระเบิดลงตรงนี้
ฮะ
แล้วก็ ระเบิดก็ลงอยู่ข้างๆแต่ไม่ไม่ระเบิด
ก็คือจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพังหมดเลยเพียงแค่
ฮะ
ใช่เหลือโบสถ์เนี่ย
เหลือโบสถ์นี้ไว้เลยที่ไม่โดน
อืม
แล้วโบสถ์เนี่ยก็ถูกกรมศิลป์มาบูรณะช่วยนะครับแล้วเราก็ยัง
อืม
อืม
มีระเบิดอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เอ้า
อ่า
อ๋อมีมีมีให้ดูด้วย
นี่ไงนี่ไงลูกระเบิดเราจะเห็นลูกระเบิด
ใช่ลูกระเบิด
อ๋อฮะ
ที่ที่เขาออกไปแล้วนะ
อืม
และเห็นบอกว่าทางเจ้าวาดบอกว่าทางจุดนี้เป็นเหมือนกับทางผ่านขอพรได้หนึ่งข้อใช่ไหมฮะ
ครับทุกๆเราจะมาเวลาเราจะต้องขอพรขอความสำเร็จนะครับเขาก็เขาก็จะมาลอดตรงนี้กัน
อ่ะพามาดูหน่อยมาตรงนี้มาตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะฮะ
ตรงไหน
นี่ครับ
นี่นะครับ
ตรงนี้เลย
จุดนี้
ใช่
ก็คืออันอันนี้มาตูมเพิ่งเคยมาครั้งแรก
อันนี้คือ อ่า
เราจะเดิน
คือต้องขอแล้วไหว้เหรอหรือไง
คุณก็ขักลอดเข้าไปเลย
อ่ะ
คือต้องบอกว่าที่วัดนี้เนี่ยมีเรื่องราวหลายอย่างมากๆแล้ววันนี้คุณก๊อฟเนี่ยก็เดี๋ยวจะพาเราไปคุยกับที่เขารู้เรื่องราว
ครับ ครับ เป็นคนที่ตั้งชื่อให้ผมด้วย
เอาเหรอ
เอ้า
ใช่
อ่ะ
ตอนแรกๆเลยครับใช่
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าวาดกันครับ อ่านมัสการครับเรื่องราวของที่วัดตรงนี้ประวัติศาสตร์เป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
อันนี้ก็ต้องย้อนประวัติศาสตร์นิดหนึ่งว่าวัดเนี้ย ตามมันไม่มีเอกสารแต่ว่าทางการสันนิษฐานว่าสร้างเมื่อประมาณ ปลายกรุงศรีอยุธยาแต่ว่าที่มีประวัติก็คือว่าสร้างเมื่อสมัยประมาณสัก
ครับ
รัชกาลที่สาม
ครับ
นานมาก
รัชกาลที่สามที่ชื่อว่าวัดชัยชุมพลชนะสงครามก็มีประวัติว่า สมัยที่ มีไทยมีสงครามเก้าทัพกับพม่านั่นนะ
ครับ
ทัพหนึ่งจะมาชุมนุมอยู่ที่นี่ที่วัดนี้
ฮะ
ทำพิธีลอดธงชัยแล้วเสร็จแล้วก็ออกไปรบพม่า
ฮะ
ไปรบเสร็จแล้วปรากฏว่าชนะ ชนะสงครามกับพม่า
ครับ อืม
สงครามเก้าทัพเลยตั้งชื่อว่าวัดชัยชุมพลชนะสงคราม
ครับคือหมายถึงว่าตรงจุดนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่รวมพลของพวกทหารเนี่ยนะครับ
ทหารที่มารบเมื่อสงครามเก้าทัพ
แล้วข้างในเป็นไงคุณก๊อฟ
ป้าเดี๋ยวเราไปดูกันไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูแต่ให้ท่าน
ได้ครับไปคุณมะตูมไปครับ
นิมนต์เจ้าอาวาสนำเลยครับ อ้าวจ้าเฟิร์ส
คุณจาคุณเฟิร์สมาไหว้นี่ด้วย
มาไหว้พอดีเลยใช่ครับเจ้าว่าที่นี่นี่อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
สามประมาณสามร้อยปี
ประมาณสามร้อยปีแล้ว
คือประมาณรัชกาลเนี่ยโบสถ์เนี่ยสร้างตั้งแต่ถ้าทรงโบสถ์เนี่ยลักษณะของกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ครับ
แต่ว่าที่หลักฐานคนได้คือว่าสร้างเมื่อประมาณสองรัชกาลที่สาม ก็หลายร้อยปีมาแล้ว อันนี้คือโบสถ์เดิมเลย
โบสถ์เดิมก็คือจะเป็นไม้
เป็น
แบบนี้เลย
ไม้เป็นไม้
เป็นไม้แบบนี้เลย
เป็นไม้
อยู่มาสามร้อย
เขียนภาพภาพเขียนลายเขียนก็เป็นลายเขียนเดิม
ครับแล้วส่วนใหญ่คนที่จะมาขอพรส่วนใหญ่จะมาขอเรื่องอะไรครับท่านครับ
เอ่อมาขอส่วนมากจะมาขอเอ่อเขานับถือหลวงปู่เปลี่ยน
ครับ
หลวงปู่เปลี่ยนอดีตเจ้าวาดวัดนี้เหมือนจะองค์ที่สาม
ครับ
ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก หลวงปู่เปลี่ยนนี้ท่านเป็นนักเลง
ครับ
เพราะนั้นเวลาคนมาไหว้เนี่ย นอกจากมาขอพรอย่างอื่นแล้ว คนที่ อยากเป็นทหารจะมาขออยากสอบได้เป็นทหารเป็นอะไรเพราะหลวงปู่นี่ ชอบชอบความเป็นนักเลงความเป็นทหาร ขอพรแล้วก็น้องนั้นก็พรทั่วไป
ได้ข้อมูลเยอะมากเลยวันนี้ต้องขอกราบลา ชว่านะครับขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลครับ
ขอบคุณนะครับ
เคยที่ไปบางกะสีที่ทองผาภูมิเนี่ยขุดลงไปประมาณห้าเมตร ไปเจอทางรถไฟ พวกนี้มันเป็นของที่สิ่งล่อมันลงทุนไม่เยอะแต่ถ้าได้มันก็คุ้ม
สนับสนุนโดยสายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้